สวัสดีค่ะทุกคน พบกับพี่หญิงแววแสนสวยอีกแล้วนะคะ เห็นพี่หญิงแววแต่งตัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ถือกระเป๋าเดินทางแบบนี้ ใช่ค่ะ พี่หญิงแววกำลังเดินทางไปราชการค่ะ <coughs> แต่พี่หญิงแววนะคะ รู้สึกทำท่าไม่ค่อยสบายเลยค่ะ เจ็บคอปวดหัวยังไงไม่รู้อะค่ะ พี่หญิงแววอยากรู้จังเลยค่ะ ถ้าพี่หญิงแววเดินทางไปราชการแล้ว แล้วพี่หญิงแววเกิดเป็นไข้เจ็บคอไม่สบาย แล้วพี่หญิงแววไม่ได้ปฏิบัติราชการต้องนอนพักรักษาตัวเนี้ยค่ะ พี่หญิงแววเบิกค่าใช้จ่ายอะไรได้บ้างคะ แต่ที่แน่ๆอย่างนี้นะคะ การเดินทางก็ต้องพบปะผู้คนเยอะแยะมากมาย ถ้าเรารู้ว่าเราไม่สบาย หรือเรามีโอกาสแพร่เชื้อให้คนอื่น ก็อย่าลืมพกหน้ากากอนามัย สวมใส่ไว้ตลอดเวลานะคะ ไปฟังคำตอบกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับที่นี่มีคำตอบ ตามมาตรา 21 แห่งพระราชกฤษฎีกาค่าใช้จ่ายเดินทางไปราชการ พ.ศ. 2526 และที่แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 8 พ.ศ. 2553 บัญญัติไว้ว่า ในกรณีผู้เดินทางไปราชการเกิดเจ็บป่วย และมีความจำเป็นต้องพักรักษาพยาบาล ให้เบิกค่าเบี้ยเลี้ยงเดินทาง และค่าเช่าที่พักสำหรับวันที่พักนั้นได้ แต่ทั้งนี้ต้องไม่เกิน 10 วัน กรณีเจ็บป่วยต้องเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาล ก็ให้งดเบิกค่าเช่าที่พักค่ะ เว้นแต่มีสัมภาระสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นต้องเช่าที่พักเพื่อเก็บรักษาทรัพย์สิน หรือกรณีเจ็บป่วยโดยปัจจุบันทันด่วน ไม่สามารถยกเลิกห้องพักได้ทัน ก็ให้เบิกค่าเช่าที่พักได้ไม่เกิน 10 วัน ทั้งนี้ต้องมีใบรับรองแพทย์ทางราชการรับรอง ในกรณีที่ไม่มีแพทย์อยู่ในท้องที่ที่เกิดเจ็บป่วย ผู้เดินทางต้องชี้แจงเหตุผลประกอบการเบิกจ่ายค่ะ รู้อย่างนี้แล้ว เวลาเดินทางไปไหนมาไหน ก็อย่าลืมพกหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ ปลอดภัยหายห่วงค่ะ แล้วพบกันใหม่กับที่นี่มีคำตอบในครั้งต่อไป